เดี๋ยวแม่หยังแม่หยังแม่หยังสิโยนนั่นน่ะ แม่หยังนี่ ขี้ดินโพ่น มึงเบิ่งเด้อครับเพิ่นสิหว่านแหหม้องนี้ล่ะตำแหน่งนี้แหละครับเบิ่ง นี่ แหของแท้เลยดิแหบักใหญ่เลย เบิ่งเบิ่ง
มันหลอนบ่
เบิ่งเด้อครับเพิ่นโยนปุ่มลงไปซื่อหม้องที่เมื่อกี้นี่ครับ เบิ่งดูปลาน้องนี่บ่เคยสูบจักเที่ยว่าซั่นว่า มันบ่ต้านลมบ่ครับเสียตุ้ย มันบ่ต้านลมตัว นี่ก็เซียนแหเด้ครับนี่ เซียนแหเด้ น้ำหนักชั่งมื้อเช้านี่ได้150เบ้ย หว่านแหแปลกดีว่ะ จอบสีกเลย เบิ่งผลงานครับรอชมผลงาน รอชมผลงานครับ นี่แหละวนว่าลงนี่ละเมื่อกี้นี่ เที่ยแรกบาทแรก เลย เท่าที่ฮู้ครับน้องนี่บ่เคยสูบจักเที่ยปลา ตั้งแต่ขุดสาขุดบ่อหน่อยนี่ เซียนปลาเด้ครับนี่ปลาเขื่อนแม่น้ำลำปาวนี่เพิ่นไปมาซุมื้อเด้ ลงมา บ้านแห บ่อน้ำบ้าน น้ำหนองน้ำบ้านบัดนี้สิเป็นจั่งใด ติดไม้แม่นบ่บัดนี้น้ำบักเลิกเลยเด้ครับเนี่ย พู้นน่ะ สำคัญว่าสิมุดลงหรือบ่ลงหั่นล่ะวะ <laughs> เพิ่นติดห่วงยางเอ้าไปแล้วลงแล้วโอ้เอาเบิ่งยาวๆไปเลยครับคลิปนี้ มิดไปแล้วครับ พู้นน่ะเห็นแต่ไผ่จอดๆพู้นน่ะ
โอ้ยไม่ขวาหนึ่งกันเนาะ
ไม้ก่อหนึ่งพะนะแม่ไม้ไผ่ เบิ่งเอาบัดนี้ครับ เบิ่งเอา พู้นพู้นพู้นไผ่ไปฮอดพู้นแล้วแหม เบิ่งดู พู้นน่ะ
ไม่สิ
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เขาบอกอยู่เขาจะไปเกี่ยวง่ายสุด
มนุษย์เขื่อนลำปาว
เขา ไปหรอ
พู้นน่ะป๊าด
หลุดถึงหลุดร่วงอะไรเฮ็ดอะไรเนี่ย
นี่แหละครับลูกอีสานบ้านเรา หาอยู่หากินก็มีหลายวิธีการครับบ่ว่าจะเป็นใส่เบ็ด
ฮัลโหล
ใส่ตาข่าย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งก็คือหว่านแหเดี๋ยวเบิ่งผลงานเลยสิได้บ่ได้ครับ
เพิ่นนั่นบ่อยู่
หว่านลงไปแล้ว
เพิ่นค่าตึกแหอยู่ โดดรถลงสอง
บาดนี้เอาสิได้บ่น้อครับ แหก็สิได้ว่าซั่นว่า
เอ้ยไอ้หัวก็เราไม่ไหว
ไม้ไผ่ก่อหนึ่งว่าซั่น
ฮอดพื้นไปมุดลงไปเนี่ย